สวัสดีพี่น้องครับ เช้านี้นะครับพา อ่า ซ้อปุ๊กลุกเพิ่นไปเฮ็ดธุระแล้วกลับมาพาแวะกินข้าว แต่ว่ามาแวะกินข้าวจั่งใดแต่ว่าร้าน ร้านเขาบ่ทันให้เข้า
อืม
ร้านเขาบ่ให้เข้ามาแหม
โอ้ปันในโทรศัพท์ใหม่เปลี่ยนหน้าจอ
ร้านบ่ทันได้ ร้านบ่ทันได้เปิด เฮ็ดจั่งใดสิพาข้อยไปกินหยังบัดนี้
ก็บอกว่าสามสิบนาทีอะไรนานจัง
สิบนาที
เออสิบนาทีอะไรนานจังนี่
ไม่รู้อะ
แล้วมึงมิแต่น้ำแข็งอากลากดูเออจะเป็นมาฝากมาฟังน้ำบานน้ำยังเขาโอ้
เพิ่น
อ่าใช่ละ
<laughs> พนักงานเขายืนอยู่หั้นจะแม่นจ่ม
จะเป็นมาฝากมาฟังน้ำลูกน้ำเต่าเขาหิวเขาเขากินบ่ายสามถึงทีแล้วมาเปิดห้านตั้งแต่สองโมงเช้านี่
<laughs> โอ๊ยอย่าจ่ม
กูบ่อยากกูบ่นั่งทานหัวปวดมันเด้อ
เออ เจ้าอยากติเว้าอยู่นี่
อยาก
คือสิอยาก เห็นแนวกินเป็นตาแซ่บปานนั้น บ่ทันได้มีหยังค้าง
นี่นี่
ค้างอยู่เดะ
นั่นห่านนี่ยังบัดนี้
ซุแล้วสิได้กินบ่
เขาเอิ้นเขาไปกินชาบูปะมันมันไหลเดี๋ยวนี้ชาบู
คันบ่ได้กินเราไปกินร้านใหม่ ไหลแล้วปะ
อันเดียวกันกับอันนี้มันบ่แต่อันนี้มันย่างมันบ่
แม่น <laughs> เออ บ่อันนี้ก็ชาบูคือกัน ต้มคือกัน
แต่มันปิ้ง
อันนี้ต้มคือกัน
ต้มกับเขาไปชาบูหรือเพียงอัน
ไปซั้น ไป
อันสายพานเรียนรวยๆแหม
เออไปไปไป
อันนี้มันนั่งถ่ายอยู่นี่กูเป็นเบาหวานขึ้นพอดีตัวบ่ฝากบ่ฟังแล้วมันลูกค้าหรือไหมนี่ขายบ่ายสองติมันเปิดเฮ็ดจัง
ไป ไปก็ไปไปอย่าจ่มหลายแม่เอ้ย
คือเปิดตั้งแต่
เขาสิ
โมงครึ่งพุ่น
เขาสิเอา รปภ. มาลากออกเดะไป เนี่ย มาเห็นผู้บ่าวคือบ่จ่มบัดนี้
ฮะ
ไปเห็นผู้บ่าวคือบ่จ่มซั้น
ถึงแนวเยาแนวอยากเนาะ
เออ ไปอยากอิหยัง
จัดเต็มจัดหนักกว่าร้อยเมนูป๊าดนี่หมูยังนี่หมูยังนี่หมูพระระบุตุ
ไปไปไปอย่าอายเพิ่น เพิ่นให้นั่งไปน่ะ เร็วเร็ว
ไปน้ำกันดีแท้สวัสดีพี่ต้นค่ะสวัสดีสุขุสุขคนค่ะสวัสดีจ้า
ย่าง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  เอ้า พามากินอันนี้บัดนี้ อย่าจ่มหลายเถาะ เออ มันก็สิไหลมาเรื่อยเรื่อยน่ะ คันมันเบิดอันใดมันก็สิตื่มอันนั้นล่ะ
ฮะ มันหน่อยแม่มันรู้สึกแต่สอง
<laughs> ก็เอาหลาย
ลูกกินในสองหน่วยโอ้ยกุ้งในสามตัวนึงมั้งเนี่ย
เอ้า <laughs> อ๋อ อยู่สองคนเราใส่ถอดแมสได้บ่นี่
เอ้ยกินท่านมาน้อแมวสมอพะนะเขาหยุดเลยบ่นี่
หยุดบ่ได้อย่าไปหาหยุดนำเพิ่นคันหยุดหมู่เพิ่นสิได้กินติเนาะ
เขาหยุดบ่ได้เฮ็ดจังได โอ้ยผักซำนี่มั้งเนี่ยคำเดียวเท่านั้นตัวนี้เอาไม่ยังนี่บอกหอยยังโอ้ยยัง
แม่นหยัง โอ๊ยอย่าไปจับของเพิ่น
ฮะจับบ่ได้ติ
ห่าผู้อื่นเพิ่นกินเพิ่นก็ขี้เดียดล่ะเนาะ อิหยังคือเป็นกระบอกจั่งซั้น
มั่งข้าวหลามหมูอันหอยอันนี้เนาะยามเขาไปเที่ยวทะเลเนาะจกเอาจกเอาในไส้
โอ้ <laughs> มันคนละหอยดอกสูอย่าเว้า
โอ้ยผักบุ้ง ผักบุ้งอยู่หลังบ้านข่อยนี่เป็นสวนนะจ้าจะมาให้หน่อยเพิ่นนี่บ่อิ่มนะจ้า
เว้าให้เพิ่นบ้านนอกหลายเถาะเอ้ย มีก็อายอายเพิ่นแหน่
เฮานี่แหล้วบ้านนอก
นั่นติ
อย่าไปจับพะนะเออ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 
นั่นเพิ่นว่าอย่าไปจับ
อย่าไปจับของเพิ่นเอาเฮาสิเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้คันอยากเฮาก็นั่งลืดน้ำลายจังซี่แต่อันอันข้าวโพดเป็นหยังคือบ่มาเป็นฝักโลดค่ะ
<laughs> โอ๊ยอย่าซ่าเพิ่นเด้อครับเพิ่นบ่พอ <laughs>
<laughs>
โอเคครับ
เอาเนี่ยเฮ็ดดีแท้
ปรับอุณหภูมิด้านนี้นะคะ
อ่าแม่งเห็นหูหนูเห็นหูหนู
โอเค บ่แม่นสาหร่ายดอกนั่นน่ะ
หมูคุรุบตะ อ้ามีบุญวาสนาได้กินแต่น้อเนาะ
จักเพิ่นมากินอิหยังจั่งใดพี่น้องจั่งซั้นโอ้
มันมาเรื่อยๆอยู่ดอกบอสแต่ว่า
อิหยังมันมาเรื่อยๆ
เอาโซเอาเส้นเอาเส้นมามาไปนำบ่
มันมาเรื่อยๆอยู่เพิ่นว่า
หยิบหยิบเอาเลยพะนะ
พี่น้องบอกแหน่เด้ออันเพิ่นอันใดเพิ่นบ่รู้ก็ได้
นี่แม่มันหยังอันจังซี่โอ้หยิบทันบ่น้อเนาะ <laughs> อีหยังนี่
ลูกชิ้นมันมีอิหยังในในบ่มันมีไข่อิหยัง
ลูกศิษย์ยังไม่เห็นคือหลังคามาย่องเถอะ
โอ๊ยอย่าไปท่วงปานนั้นเอานี่ซดลงไปซ้อน
อะไรบอสบอสจะว่าปลุกลูกจังสันจังสี่เด้อปลุกลูก
เอานี่ถือเอาอันอัน
ให้ทุก
ถ้วยจาน
ให้ไปทุกครั้งอร่อยทุกครั้งเหรอคนว่าอยู่ใส่นอ
อันเฮาเฮาลูกค้ารายแรกบ่นี่
ลูกค้าได้เลยเขาเอิ้นค่าบู
คาบูนี่
อยู่ อยู่ที่เสริมไทยมหาสารคาม
ทางไผบ้านเพิ่น
เออ
คาบูจั่งใดชาบูคาบูมันก็แนวใส่รถใส่ลาอุปกรณ์เครื่องในรถพู้นดอก
เดี๋ยว
เอาผักอันนี้คือบ่มากินแหน่บาดนี้เอ้า
อันเอาจังไดเอาเอาเอาเด้อผู้ใดเฮ็ดเป็นก็ได้เฮ็ดหูหนูกันเอาได้ทุกอันมันบ่
ได้ซุอันอยากหยังเจ้าก็หยิบเอาโลดว่าแต่อย่าไปม้างเอาอั่นสายพานเพิ่น
ไข่ไข่ไก่ก็เอิ้นไข่ไก่ไข่เป็ดก็เอิ้นไข่เป็ดปัญหาคนคือเอิ้นว่าไข่หำ
โอ๊ยเนี่ยมันสิไล่เราออกเดะเว้าไปทั่วทีปหลาย
เขาบ่เขาบ่ไล่ดอก
เตี้ย
อื้อเขาม่วนว่าซั่น
จักเขาม่วนนำบ่บุเพิ่นเบ๊ปากใส่อยู่หั้น
หมู จะมาเบปากเป็นเด็กน้อยอิหยังนี่รับตุบเอ้ยพี่น้องนี่จะวางเลยบัดนี้เอาเย้ก็มีแต่เดียวกันแท้
ให้ยายว่าไง
นี่แบบอื่นบ่นี่แอบมาสองคนอีกแล้วปุ๊บลูกอีกเพิ่นมาสองคนเพิ่นไปเดทกันค่ะบ่แม่นจ้าอันนี้อีหยังนี่แมงกะพรุน
เออ
หยิบเอาเลย
เอาเอาหยิบเอาอยากได้หยังอะไสสิไปตักหยังเพียงนี่ไงปลาซาปลาซาบะนี่ไงแซ่บๆปลาซาบะนี่
อะไรบะ เออเออนี่นี่นี่ปลาทูทอด
ปลาทูจั่งใดปลาซาบะโอ๊ย
ปลาทูขี้ นี่แหละนี่นี่นี่อันข่อยมากไม่เท่า
อันนี้อันนี้เกี๊ยวซ่าตินี่
ใช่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 
อ๋อ
นี่แหละอันข่อยมักโอ้ย
เอาสองจานให้ข้อยนำจานหนึ่งแหน่
เอาจานมาเท่า
เอาจักจานแหน่ให้ข้อยนำ
กวางเขามานำมากินนี่แหละแล้วก็ปลาทูทอดนี่เนาะ
โอ๊ยหนังคือหลุดคือเลื่อนจั่งซั้นน้ำจิ้มมันอยู่ไสวะ
ไปตำแก้วมึงได้เนาะใส่เฮ็ดตะไคร้ที่หอมห่วยห่วย
<laughs> สิเว้าอยู่ว่ามันป่นปลาป่นปลาทูอยู่นี่น่ะลวกผักขึ้นเนาะบัดนี้เนาะ
แม่นพอดีตัวเขาทอดไปท่า
เออ <laughs> จั่งใดสิมาเอาปลาทูเพิ่นไปต้มอั่นอันน้ำจิ้มมันอยู่นั่น
อุ้ยรู้จักความว่า
เอ้าคือตักให้ข้อยน้อยแท้ข้อยก็อยากหลายอยู่เดะ
อันนี้เขาคนกีบ กุ้งทอด
ไหนล่ะกุ้งทอดน่ะ บ่มีเดะล่ะ
อันเกี่ยวนี่มันเสียบบ่
โอ้ยคือสิเอาหลายจานแท้
พูดเร็วสิไปทางพูดเร็ว้
โอ
ไปหาอีผิวพูดแล้ว
พาพี่น้อง อสมมาจัดการธุระพี่น้องให้เพิ่นลงไปซื้อนะครับบัดนี้โอ้ยหอบมาแล้วพู้นน่ะ <laughs> ตะลิตนซาดแท้ย่างข้าม <laughs> โอ้ย ได้ข้ามง่ายบ่ สิบล้อเด้อ พู้นน่ะ อย่าข้ามง่ายบ่ครับว่า มามา สิบล้อสิบล้อ ได้บ่ล่ะครบบ่ล่ะแนวได้หั้นน่ะ คือมีเสียงเด็กน้อยเว้าพร้อม คือจั่งมีเสียงเด็กน้อยเว้า มานำเจ้า
เร็วๆเร็วๆปวดฉี่
<laughs> โอ๊ย ตายแล้วบัดนี้เอาถือไว้เนี่ยคัน
โอ้ยอีหลีเด้อเดี๋ยวนี้ โอ้ยเฮ็ดหยังนี่รถไฟฟ้าบ่ถึงไปฉี่
อันแบบรุ่นนำเจ้านั่นติ
โอ้ยเจ็บอีหลีโบจะบ่หัว
ว่าจะกำลังฟ้าวอยู่นี่รถอันนั้นแหม โอ้ยพี่น้องบัดนี้เฮ็ดจั่งใดคนปวดขี้บัดนี้โอ้ย ที่มันยากเนาะตะกี้ก็บ่บอกให้แวะปั๊มว่าเข้าห้องน้ำห้องใน
ไปปั๊มมาเฮา
มันมีปั๊มติซั้น เอาฟ้าวให้อยู่พี่น้องเดี๋ยวพาเลาไปเข้าห้องน้ำก่อน อย่าใส่แมสอดเอาคราวเดียว
เอาแล้วชาบูเฮ็ดข่อยแล้ว
<laughs> ยมไว้ยมไว้
เอาคือหัว
หัวบ่คืนแล้วรุ่นนี้ จั่งใดยังปวดขี้ยามเหมือนคนเดินทางนี่โอ้ยบ่มีห้องน้ำแถวนี้ พอดีแล่นเข้าโดมโลดไปฮอดนี่ บึ้มบึ้มบั้มลงโลด <laughs> ตอนนี้ตนพี่น้องหน้าเหลืองมาแล้ว เร่ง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  ปากบ่ออกเว้าบ่ได้เด้คันคนปวดขี้นี่
เอา เอ้ยบ่หัวอีหยัง
น้ำตาสิแตก เอาอั่นคันว่าก็คืออาการยามปวดขี้แรงแล้วบ่พ้อห้องน้ำนี่แหม
ปวดฉี่กระจายลงคลิปให้คนฟังตีคน โอ้ยหลุมจัง
อดเอาอดเอาสิฮอดแล้ว
เอา โอ้ย หลุม โอ้ยโอ้ย
ออก ออกครึ่งหนึ่งแล้วติ
ขี้มาแล้ว
ปวดขี้หลายพี่น้องชาบูเฮ็ดพิษเพิ่นโอ๊ยไปบัดนี้พาไปฮอดโดมแล้วล่ะ
บ่อยากลุกเลย
มันมันออกแล้วติ
ออกแล้วเครื่องนึงครับ
โอ้ยยังไม่ขี่สิรถข่อยบ่ได้เด้
โอ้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 
อย่างนี้เป็นจังซั่นหน้าเหลืองนี่บ่แม่นหยังนี่นี่ว่ามันเป็นโรคตับบ่แม่นติ ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว อดเอา โอ้ยเนาะ
มันหนากูคือขาวตัว
เซาปวดแล้วบ่นี่
ปวดคือเก่านั่นล่ะ
มันปวดเลยหรือปวดอีหลีดอกเดียวนี้
ปวดอีหลีไปเข้าไปนั่งมึงบ่
บ่ล่ะ มันจะไปนั่งเบิ่งคนขี่อยู่หั่น โอ้โอ้ลืม
โอ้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 ยบิดบ่บุ
ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วโอ้
โอ้โอ้โอ้เจ็บโอ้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 
เนี่ยแสดงว่าบ่ปวดเดะมาร้องเพลงอยู่นี่
เข้างานมันเหลียงแห้งแล้วก็บอกเป็นตาเกียวนี่
ที่ขี้ๆนี่บ่
มีมันน้ำอะไรไหม
ไหล เอากล้องเข้าไปนำไปถ่ายเบิ่งนำแล้วก็สิขี่
เอาบ่ มึงบ่
ไปแล้วพี่น้องเห็นแต่หลังไวๆบ่ไหวแล้วว่าซั่น โอ้ยมาแดดแท้อาจารย์ดนตรีกำลังซ้อมกันนะครับ ป๊าดมาแดดแห้งเลยพี่น้อง เอาเดี๋ยวลำลาคลิปนี้ซะก่อนนะครับเดี๋ยวได้พบกันคลิปต่อไปเด้อนะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยหลังจากที่พาแมวสมอไปอ่าเฮ็ดธุระเรียบร้อยแล้วก็สิได้เตรียมตัวไปซ้อมต่ออาจารย์ดนตรีกำลังแกะเพลง ที่มาเล่ากับทยอยมาพี่น้องอย่าลืมกันแล้วกันนะครับวันที่ห้าที่หกนี้ บัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทคือจังเพิ่นว่าพี่น้องโฆษณาให้พี่น้องได้ฟังอีกรอบนึงก็แล้วกันสำหรับพี่น้อง ผู้ที่บ่ทันได้ซื้อนะครับ ฝากให้กำลังใจในเด้อคันว่ามีพี่น้องสนับสนุนบัตรว่ามีพี่น้องอุดหนุนบัตรก็บ่มีกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปินมาร่วมทัพมาร่วมเสริมทีมงานก็ มากมาย หลากหลายและก็พร้อมที่จะโชว์บนเวทีล่ำเลืองพร้อมพี่น้องผู้ถามหาล่ำเลืองต่อกร สังทองรจนานะครับรอบนี้เต็มที่แน่นอนนักแสดงเฮามีแต่คุณภาพทั้งนั้นได้ย้อนไปเบิ่งสมัยตั้งแต่อิหยังก็อีพ่อเพิ่นว่าอินทรีอีสานพุ่นเด้ พระเอกเก่า ทีมงานพ่อพญาผู้แสดงเป็นเงาะป่าแห่งสำคัญบัดนี้รจนานางเอกเฮาสิงามส่ำใดมาลุ้นกันนะครับพี่น้องเอ้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทแล้วก็ต่อไปฮอด สิบเก้า ยี่สิบล่ำสิ่งปะทะสถานโลก เพิ่มอีกหนึ่งร้อยสามสิบบาทก็ได้เบิ่งสี่มื้อพี่น้องเอาลำลาไปก่อนคลิปนี้บ่ว่าอย่างไรอย่าห่างคุณภาพครับจอนะครับเฝ้าเฝ้าก็แล้วกันอีกบ่กี่มื้อแต่ว่าศิลปินเฮาก็ทยอยมาซ้อมแล้วเตรียมตัวไปซ้อมก่อนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้นะครับลำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับให้กำลังใจกันพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ